สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคนวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาชมคลิปของเปิ้ลทุกคลิปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไร้สาระหรือว่า เอ่อ ทำตัว เอ่อ บ้าๆบอๆนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและกด subscribe นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของการฮีลใจในตัวเองสำหรับคนที่หมดไฟนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคน introvert เป็นคน extrovert ค่ะ ก็จะเล่าก่อนว่าคือ คน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือยังมีความขี้อายในตัวเองอยู่นะคะทุกคน ตั้งกล้องคุยคนเดียวแล้วก็แบบมีคนเดินไปเดินมาแล้วก็มีเจ้าของร้านอยู่หลายคนอย่างเงี้ยทุกคนก็มีความเขินอยู่นิดนึงค่ะ ก็พยายามก้าวข้ามผ่านตรงนี้ให้ได้ค่ะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคน introvert เป็น extrovert ไง เล่าพื้นเพของตัวเองก่อนนะคะว่าตัวเองเป็นคน introvert มาก สำหรับ สำหรับตัวเองที่ตัวเองคิดนะ ก็คือเงียบ ทำตัวให้สุขุมเข้าไว้ คือชอบคิดเรื่องถูกและดี คิดเรื่องดีและชั่ว คิดแต่เรื่องบาปและบุญ จนแบบว่าทำกลัว เราเป็นเด็กวัดมาก่อนอะทุกคน กลัวทำแบบว่าสิ่งนี้ทำไปแล้วคนอื่นไม่ชอบ เราก็ไม่อยากทำ และเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ความคิดของตัวเอง เป็นแบบว่า เอ้ย ตามใจคนอื่น อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เลือกเลย เลือกเลย แล้วแบบ พอเรา พอเราลองเลือกแล้ว คนนั้นไม่ ไม่ถูกใจ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย งั้น งั้นเธอเลือกเลย มันจะเป็นฟีลแบบนี้ค่ะทุกคน take care แบบว่า เป็น people pleaser ให้กับคนอื่น เยอะเกินไป แล้วก็คิดบวก คิดดี พยายามทำให้ใจตัวเองเย็นลง แต่ในใจก็คือรุ่มร้อน พยายามไม่โกรธคนอื่นอะ คิดดู คิดดูดิทุกคน พยายามแบบว่าไม่เถียงคนอื่น พยายามทำให้เขาแบบสบายใจอะ แล้วเราก็แบบว่าระงับตัวเอง เขาจะโกรธก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างนั้นอะ เขาจะมีอารมณ์ร้อนหรือยังไง เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใจเย็นเอง จะเป็นคนแบบนี้ แล้วก็ชอบทำบุคลิกแบบว่า หน้า หน้าตึง คนก็ไม่เข้าหา แล้วก็ไม่คุยกับคนด้วย ไม่ ความคิดสมัยก่อนนะ คือเด็กมาก คือไม่อยากทักคนอื่นก่อน ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงอะค่ะ คือแบบว่าไม่ยอมทักคนอื่นก่อนเลย ไม่คิดว่าไง ไม่มีเพื่อนก็อยู่ได้ อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน คือแบบว่าคิดว่ามัน มันเด็กมากเลยนะคะทุกคน นั่นมันคือเมื่อก่อน ไม่มีเพื่อนก็อยู่ได้ อะไรเงี้ย แล้วก็ฉันอยู่คนเดียวได้ กลายเป็นว่า introvert มากเกินไป กลายเป็นว่าวันหนึ่งแจ็คพอตแตกที่เรา สิ่งที่ไม่คาดคิดคือเป็นโรคซึมเศร้าค่ะทุกคน เป็นโรคซึมเศร้ามั้งทุกคน แต่ว่าก็ก็ไม่ขอลงรายละเอียด detail ตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้เยอะก็อาจจะลง detail ที่น่าเหลือเชื่อมากๆค่ะทุกคนแบบว่าทำไมถึงเกิดขึ้นแบบนี้ หลายคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ก็จะเป็นคนแบบว่า เป็นคนไร้ตัวตนก็ได้ว่ะ อะไรแบบนั้น แบบว่าไม่ต้องมีใครเห็นก็ได้ มีพ่อกับแม่เห็นก็โอเคแล้ว มีตัวเราเห็นก็โอเคแล้ว อะไรประมาณนี้ แล้วเกิดกลายเป็นโรคซึมเศร้ามา มันก็อยู่ๆมันก็เกิดภาวะ เฮ้ย เชี่ยเป็นอะไร อุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ มึนหัวอะไรอย่างนั้นนะทุกคน มันหมดไฟมันก็เริ่ม ก็เริ่มเกิดขึ้นมาเลยค่ะทุกคน แบบว่า มันทำไมไร้ค่าอย่างงี้ว่าชีวิตเราแบบไม่อยากอยู่อะอะไรประมาณนั้น ชีวิตแบบว่าอยู่ๆก็คิดถึงเรื่องการตายขึ้นมาว่าหมดพลัง เอ้ย ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เคยได้สำเร็จสักอย่างเลย ทำอะไรให้พ่อแม่ไม่ได้สักอย่างเลย แล้วกลายไปโทษตัวเองว่า ดีกับใครก็ดีไปแล้ว ทำไมไม่เห็นมีสิ่งดีตอบแทนเราเลย มันคิดอยู่อย่างนั้น จนปรากฏว่า มีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งก็คือ เฮ้ย เราทำไมอยากเป็นคนไร้ตัวตน แต่เราก็อยากมีคนที่แบบว่าเห็นเรา เห็นค่าเรา เฮ้ย เราไม่อยากมีเพื่อนว่ะ แต่ทำไมเวลาเราเหงา เราก็อยากมีคนคุยด้วย แล้วก็แบบมีคนคอยปลอบด้วย เฮ้ย แบบว่า เราอยากพูดได้อะไรอย่างเงี้ยจริงจังแบบไม่อยากเงียบขรึม แต่เราก็ทำตรงข้าม คือเงียบขรึม เออ มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้เปิ้ลเปลี่ยนตรงนี้อะค่ะทุกคน คือเปลี่ยนเป็น extrovert เลย เริ่มแรกก็คือ small talk ค่ะทุกคน พูดให้แบบเราอาจจะรู้รู้จักทางเพื่อนสู่เพื่อนก็ได้นะทุกคน ก็คือแบบว่าคนนี้รู้จักกัน แล้วเราก็ทำท่าแบบว่า สวัสดีค่ะ อะไรอย่างนั้นนะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ พูดประโยคสั้นๆ ธรรมดา แล้วก็ค่อยขยับไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังฝึกพูดอยู่นะทุกคน มันก็ยังไม่ชำนาญ ก็อยู่ในขั้นตอนฝึกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่ว่า เออ แล้วก็ออกกำลังกายค่ะทุกคน มันทำให้รู้สึกว่า ออกกำลังกายไม่เคยมีหุ่นดีสักทีเลยอย่างเงี้ย เราก็แบบว่า เอ้ย เฮ้ย ออกทุกวัน ลองออกทุกวันดู เฮ้ย ผลก็มี กล้ามก็เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราจะสู้เพื่อตัวเอง และทุกคนสำคัญนะ คนที่เป็น introvert แล้วแบบว่าหมดไฟใช่ไหมคะ ตั้งเป้าหมายค่ะทุกคน มันต้องตั้งเป้าหมายแล้วมันต้องมีเป้าหมายของเรานะ ก็คืออยากรวยค่ะทุกคน <laughs> สั้นๆอยากรวยแล้วก็อยากมั่นคงแบบว่า การรวยไม่ใช่ว่าเราอยากจะรวย อุ๊ยแหมรวยอะไรอย่างนั้นอะมันไม่ใช่นะคน การรวยคือเราได้ treat ตัวเองอะอยากกินอะไรที่มันของดีๆ ไม่ใช่กินมาม่าทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน เฮ้ยเราอยากไปแบบช่วยเหลือคนอื่น เราก็ยังมีเหลือไปเอื้อเฟื้อคนอื่นต่อ เนี่ยมันก็คือแบบว่า เฮ้ย มันต้องมีเงินเว้ย มันถึงจะทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างได้ นั่นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนที่เพื่อนรู้สึกว่า อย่าท้อ อะไรที่แบบว่า มันเริ่มแรกนะทุกคน ออกกำลังกายก็มีคนว่า ออกอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย อะไรแบบเนี้ย ไม่ต้องสน ไม่ต้องแคร์ เราออกไปเลย แบบว่าพอเราพูด เฮ้ย อยู่ดีๆอยู่อยู่อยู่ดีๆ วันนี้ทำไมพูดอ่ะ ไม่ต้องสนอีก ก็ไม่ต้องแคร์ เราพัฒนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือตอนแรกคือเราไม่เห็นนะคะ ว่าอนาคตของเรามันจะมีอยู่จริงไหม แต่เราเห็นในหัวแล้วว่ามันจะเป็นยังไง มันมีอยู่จริง แล้วเราจะเป็นแบบนั้น เราจะซื้อโฉนดที่ดินเป็นของเราเอง เราจะนี่ชื่อเลยตึ๊ดๆๆของเราเอง และเป็นบ้านของเราเอง แล้วก็จัดงานกินปาร์ตี้แบบฟาสเหมือนครอบครัวดอมอ่ะ เป็นความเป็นความคิดที่แบบว่ามี happy ความสุขของตัวเอง สิ่งที่เรา happy ที่สุดและมีความสุขที่สุดอ่ะ เรารู้ตัวเองนั่นคือจุดมุ่งหมายและเป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่มีใครสนใจเราเลย แต่เราต้องสร้าง connection ทุกคน เราต้องสร้าง connection เราต้องออกจากสังคมที่ introvert ออกมา แล้วก็ค่อยๆ step by step หาเพื่อน ตอนนี้คนรู้จักเราอะคุยด้วยไม่สนุก เราก็ไม่ต้องคุยค่ะ เราก็ไปคุยกับคนที่เป็นคนใหม่เลย แปลกหน้า เป็นคนที่ไม่รู้จักกันเลย ลองสร้างบทสนทนา เล่นแอปหรืออะไรก็ได้ หาเพื่อน ตอนนี้ก็คือเราก็ฝึกภาษาด้วย ความฝันอีกอย่างหนึ่งคือพูดภาษาอังกฤษได้ พูดภาษาจีนได้ อยากมีเพื่อน connection ต่างชาติแบบว่ามาทำ vlog YouTube ด้วยกันนะคะทุกคน มันเป็นความฝันที่แบบว่ายิ่งใหญ่สำหรับสำหรับเปิ้ลมาก มันไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหน แต่มันก็ใหญ่มาก เออมีหุ่นดี มีบ้าน มีรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อน สุดท้ายทุกคนก็จะรู้ว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้บนโลกใบนี้ เรามีเพื่อน มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย การมีเพื่อนมันก็แบบว่า ฮีลใจเราได้เยอะแบบว่า ถ้าเกิดเพื่อนนิสัยคล้ายๆเราแล้วรับฟังเรานะทุกคน คนที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครฟังเรามาก่อนเนี่ย นอกจากครอบครัวนอกจากพี่น้องเลยนะ คุณก็จะมีความสุขมากเลยว่า เฮ้ย ขอบใจนะที่ฟังเราอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณต้องหาเพื่อนและสร้าง connection ขึ้นมาค่ะ พอเราสร้างปุ๊บเป็นสังคมของเรา มีเพื่อนแล้วไปก็ไปเที่ยว เปิดหูเปิดตา จากตอนแรกที่เราจะซึมๆ เฮ้ย ไม่กล้า ไม่กล้า ลองค่ะ ลองกล้าสักครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็คืออยากหัดขับรถค่ะทุกคน ขับรถไม่เป็น คือแบบว่าอยากกล้าเลี้ยวรถได้ได้ก่อน ขับได้แต่ตรงๆอ่ะทุกคน ก็คือชนะความกลัวของตัวเองให้ได้ ชนะทุกสิ่ง ออกกำลังกายใช่ไหมคะ มันไม่เห็นผลเร็วทันใจหรอกค่ะทุกคน มันต้องค่อยๆออก แล้วก็บวกกับการกิน มันต้องกัดฟันมากอะทุกคน เพราะฉะนั้นมันเราสะสมมาหลายปีอะ ความรู้สึกที่มันเป็นแบบว่าเงียบๆเรียบร้อย introvert ไม่ต้องเข้าสังคม ไม่พูดกับใคร ไร้ตัวตน อะไรอย่างเงี้ย หมดพลัง มันเป็นสะสมมานาน ต้องค่อยๆฮีลใจมันค่ะทุกคน ต้องค่อยๆเข้าใจมัน และเข้าใจว่าบนโลกใบนี้มันมีสองอย่าง คือสองแง่ คือแบบว่ามีดีและชั่ว มีขาวและดำ มีร้อนและเย็น มีฝนตก แล้วก็มีหนาว มีอยู่สองอย่างเนี้ย เฮ้ย ทำไมคนนั้นดี เออ แต่ถ้ามันไม่ทำอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่อย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าเราคิดอย่างเงี้ย ทุกคน ทำไมคนคิดอย่างนั้น เฮ้ย ถ้าเป็นเขา ต้องคิดอย่างนั้น เจอกันคนครั้งแรก มันก็ต้องคิดอย่างนั้น อะไรประมาณเนี้ย มันต้องเข้า มันต้องเข้าใจว่าสังคมมันเป็นแบบนี้ และเราอะจะอยู่ได้ ตอนนี้เปิ้ลรู้สึกว่ามีความสุขมาก ได้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ คือฝึกภาษา แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็แบบว่าพยายามทำสิ่งใหม่ พยายามพูดมากขึ้น สร้าง connection มากขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็คือกล้ามาอัดคลิปและอัดวิดีโอ ทั้งที่ตัวเองก็อายอยู่เหมือนกันนะทุกคน คืออัดแบบอัดมั่วๆ คือทุกคนอัดมั่วไปหมดเลยอ่ะ มันสเปซสปะไปหมดเลย ไม่ ไม่มีทางเป็นหลักของตัวเองเหมือนกัน ก็พยายามหาอยู่ทุกคน แต่ก็แบบว่าทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองอ่ะ มันคือก้าวแรกของเรา แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ตัวเอง แล้วก็ตอนเนี้ยมีภาพในหัวแล้ว ทุกคนมีภาพในหัวหรือยังคะ เออ ถ้าทุกคนกำลังหมดไฟนะตอนนี้ทุกคน รีบลุกขึ้นมา อยากมีแฟนอันเนี้ยเหมือนกัน เป็นคนที่เหมือนเด็กวัดอะเหมือนแบบว่า มีกรอบกำบังใช่ไหม แล้วก็มีกำแพงสูงต้องเลือกมาก ต้องแบบว่าสูงสะขาวติอะไร จมูกโด่งปากกระจับ อ่า ปากกระจับ แล้วก็แบบว่าต้องเป็นคนดี ต้องแบบว่าไม่สูบบุหรี่ ไม่แบบไม่ทำร้ายตีหัวตีแบบ ยังไม่ได้ลองคุยเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้เรียนรู้ว่าเรายังไม่ได้ลองอะไรสักอย่างเลย แล้วจะว่า เฮ้ย อยากตาย อยากตาย อยากตายทำไม ยังไม่มีผัวเลย เรื่องอะไรประมาณเนี้ย ทุกคน ยังไม่ได้ลองได้ใช้ความรักจากใคร ยังไม่ลองการใช้การ take care ของตัวเองที่มันมีอยู่ในใจอยู่แล้วอะไป take care คนอื่นเลยอะมันก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันต้องลองอะก็เลยแบบว่า หาคนคุยเล็กนึง หาคนคุยในแอปนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย มันก็น่ารักดีอะมันเป็น feel น่ารัก มันทำให้รู้สึกว่าโลกเราสดใส และสมองของเราก็คือแบบว่าฮิวใจได้เยอะเลยนะ เหมือนมีคนเดินไปเคียงข้างด้วย ตลอด ตลอดเวลา เอ้ย ตลอดการเดินทางของเรา มันก็มีคนเคียงข้างด้วย มันก็มีความสุข เป็นคนดีด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ใช้ชีวิตก็ เฮ้ย ใช้มันมันสุขุมไป กินเหล้ากินยาไปเลย โอ้ย ทุกคน มีคนหนึ่งอะไปตรวจมาว่าเป็นโรคหัวใจ แล้วเขาก็ชอบกินเหล้ามาก แล้วเขาแบบว่า เหมือนทำให้ชีวิตตัวเองแบบว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตสุดท้ายอะ ชีวิตสุดท้ายของเขาอะ ก็กินกินแม่ไปเลย คุณสำหรับฉันนะ เชื่อไหม เขาไม่สงสารหัวใจตัวเองเลยเหรอ ที่ว่าเขาต้องโดนแอลกอฮอล์ไปทุกวันทุกวันทุกวันอะ เขาอยากมีชีวิตอยู่จะตาย แต่คุณกลับทำให้ชีวิตเขาแบบลดลงอะ คุณไม่เสียใจบ้างเหรอ นี่คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ฉันไม่อยากทำร้ายจิตใจตัวเองแบบนั้น เข้าใจปะ ทุกคนที่แบบกำลังเป็นแบบนั้นอยู่ก็ไม่ใช่ที่ว่า เฮ้ย เราลองได้ทุกคน เฮ้ย เราไม่เคยไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยกินเหล้า ลองสักครั้งหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่าตัวเองต้องลองแบบไปลึก deep แล้วทำให้ชีวิตตัวเองเสียหาย แล้วกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคนชั่วหรือสิ่งที่ว่าชั่วร้าย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ในความพอดีและถูก ถูกเขาเรียกว่าไง พอดีเหมาะอะไรเงี้ย เราลองได้ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งไปเที่ยวผับไปเที่ยวอะไร ครั้งสองครั้งก็ได้อะไรอย่างนั้นอะ เหมือน <laughs> ตลกตัวเองอะ มันเหมือนแบบตัวเองเป็นแม่ชีมากเลยทุกคน คือนิสัยแบบเหมือนแม่ชีมาก แล้วรู้สึกว่า feel ตัวเองอะเหมือนอายุแปดสิบแล้วอะคิดแบบอะไรแก่ๆอะทุกคน แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วแบบว่าต้องปลุกตัวเองขึ้นมาแล้ว ฉันจะมาอยู่แบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องหาคนคุยสุขภาพดีหุ่นดีใส่บิกินี่ อะไรอย่างนั้นอะแล้วก็รวย เฮ้อ มีงานมั่นคง และมีความสุข แล้วจะจัดมีบ้านใช่ไหม ก็จะมีบ้านแบบปาร์ตี้แบบปิ้งย่างแบบ Dominic Toretto Fast and Furious ทุกคนเข้าใจไหม นั่นแหละทุกคนที่กำลังหมดใจนะ หายเร็วๆแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ ทำในสิ่งที่อยากทำให้หมด ชีวิตเนี้ย อยากทำอะไรทำให้หมดเลยค่ะทุกคน ก้าวแรกมันยากเสมอทุกคน มันลำบากมาก จริงๆลำบากจริงๆ มันเขิน มันอาย มันประหม่า มันกลัวมาก กลัวมากๆ แต่คุณได้ลองทำให้มันเคยชิน นิดนึงก็ยังดี จากที่ไม่เคยลองพูด ก็ลองพูดนิดนึงก็ยังดี ยิ้ม เนี่ยก็สำคัญ ยิ้มกว้าง ตอนนี้ก็ฝึกยิ้มนะ พอหน้าตึงแล้วรู้สึกว่าอะไรก็แบบเครียดไปหมด เปลี่ยนไปด้วยกันค่ะทุกคน หวังว่าจะฮีลใจได้เยอะนะ ฟังข้อคิดจากเราได้ เอาเราไม่อยากจะสอนนะทุกคนแบบ อะไรเนี่ย <laughs> เราไม่อยากจะเป็นคนสอนใครหรอก แต่ว่าอยากจะเป็นคนให้กำลังใจคนที่กำลังหมดพลังจริงๆ แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็น extrovert การเป็น extrovert ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก มันเป็นเรื่องอะไรที่สนุกสนุกมากๆ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย คนที่เป็น extrovert อะ มันได้ใช้ชีวิตที่แบบว่า สนุกและสุดเหวี่ยงแล้วก็คุ้มค่ามาก เพราะฉะนั้นต้องลอง บายค่ะ